สวัสดีครับทุกคน เจ ซี จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวหนังนะ เป็นหนังที่ผมเพิ่งได้ดูนะครับ จริงๆเป็นหนังที่มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะ แล้วช่วงนั้น <laughs> มัน มันก็ดูไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่นะครับ จนมันมาเริ่มลงสตรีมมิ่งนะ ผมก็เลยได้ดูนะครับ สำหรับหนังแนว เอิ่ม ดราม่าไหม แฟนตาซี แล้วก็โรแมนติกนะครับ Three Thousand Years of Longing ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ได้ผู้กำกับนะ คุณจอร์จมิลเลอร์นะครับ มาเป็นคนกำกับนะ มันเป็น มันเป็นบทดัดแปลงมาจาก short story นะครับ มันเป็นแบบนิยายสั้นเนี่ยตั้งแต่ปีแบบ หนึ่งเก้าเก้าสี่ อะไรอย่างงี้นะครับ ซึ่งจอร์จมิลเลอร์ที่ก่อนหน้านี้เขาก็ทำผลงานไปเยอะนะครับ แต่ที่หลักๆเลยเนี่ยก็คือ Mad Max นะครับ เรื่องราวเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับด็อกเตอร์คนหนึ่งนะครับ เป็นแบบว่าเหมือนเป็นเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ ไม่ใช่เหมือน professor เหมือนอะไรพวกนี้นะ คนที่แบบว่ามีความรู้ด้าน อ่า เขาเป็น เขาเป็นแบบว่าเหมือนด็อกเตอร์ด้านหนึ่งแล้วกัน อ่ะ ชื่อคุณอาริเทียนะครับ เป็นคนอังกฤษนะ รับบทโดยคุณทิลดา สวินตันนะครับ เขาก็มีงานเหมือนงานสัมมนาแหละ ก็เลยบินจากอังกฤษไปที่ อ่า ตุรกีนะครับ เทอร์เคีย ไป ไปที่อิสตันบูลนะครับ แล้วก็ไปเหมือนเขาไปเห็น เขาไปเห็นเหมือน เหมือนผีอะ แบบแวบไปแวบมาวิญญาณสักอย่างนะครับ ตอนแรกเปิด เปิดเรื่องมาผมก็งงว่า เฮ้ย เรื่องนี้มันจะเกี่ยวกับแบบ จะมีผีหลอกป่าวะเนี่ย อะไรเงี้ย แล้วเขาอะก็ไปเจอตะเกียงวิเศษนะครับ ซึ่งตะเกียงวิเศษเนี่ยก็มีจินนี่อยู่นะครับ <laughs> พูด พอเล่าแบบนี้แล้วแม่งอย่างกับอลาดินเลยนะครับ แต่จริงๆคือในเรื่องเนี่ยมันจะเป็นเหมือนมันเป็น bottle อันนึงนะครับ ไม่ใช่ตะเกียงขนาดนั้นหรอก แล้วจินนี่เนี่ยเขาก็จะเรียกว่า The Jinn นะครับ D J I N N นะ คือเรียกว่าจินก็ได้นะ จินเนี่ยก็เป็นเหมือนแบบเป็นภูตนะครับ เป็นภูตผีอะไรประมาณนี้นะ อืม เขาก็จะค่อยๆเล่าเรื่องราวเขาว่า โอเค หลังจากจินออกมาแล้ว จินก็จะตามสูตรเลยนะ จินก็จะถามว่า โอเค คุณช่วยฉันออกมาจากตะเกียงได้ คุณอยากจะขอพรอะไรสามอย่างนะครับ แล้วนางก็แบบว่า เออ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว อย่า อย่า อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ขอตัดสินใจ ขอคิดก่อน ตอนนี้กำลังแบบงงไปหมดแล้วนะครับ แล้วทีนี้ก็เลยเริ่มคุยกันนะครับว่า โอเค แล้วสรุปแล้วจินคุณเนี่ยคือใคร คุณชื่ออะไร คุณคือใคร แล้วทำไมคุณถึงมาอยู่ในตะเกียงได้ เขาก็ค่อยๆเล่าเรื่องราวนะครับว่าตั้งแต่ สองสามพัน ปีที่แล้วเนี่ย เขาเคยเป็นใครอะไรมายังไง แล้วก็ถูกไป อ่า ตอนช่วงแรกที่อยู่กับตัวของควีนในยุคนั้นนะ แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นต่อมา ผมเล่าหมดไม่ได้ แต่มันเป็นสปอยการสปอยเรื่องนะครับ แต่เอาง่ายๆว่ามันเป็นการเล่าเรื่องครับ คือเรื่องนี้ เอ่อ จะทำให้น่าเบื่อกว่านี้ก็ได้นะ คือถ้าเล่าเรื่องแล้วก็ไม่มียกตัวอย่างภาพไม่เห็นเลยอะ มันก็จะน่าเบื่อกว่านี้ แต่จริงๆอะ เรื่องราวที่เขาเล่ามันดีมากเลยนะ คือเอาจริงถ้าเราหลับตา แล้วก็ฟังเรื่องนี้ไปเรื่อยๆอะ มันก็เห็นภาพนะครับ มันก็ มันก็ไม่ได้รู้สึกว่า อ่า มันน่าเบื่อเลย แล้วการที่เขาแบบเล่าเรื่องราวย้อนไปอดีตว่า โอเค ฉันเคยเป็นอย่างงี้มา ฉันเคยไปอยู่กับ อ่า ในยุคนี้ สองสามพัน ปีที่แล้ว แล้วก็ฉันอยู่ในตะเกียง หลังจากนั้นฉันก็มาโผล่ในยุคนี้ มีคนมาขอพรฉันต่อ ยังไงต่อ เขาก็ค่อยๆเล่าเรื่องราวต่อไปเรื่อยๆครับ จนถึงจุดหนึ่งที่ อ่า ตัวของนางเอกของเราเนี่ย เขาต้องตัดสินใจแล้วว่า โอเค แต่ฉันต้องขอพรแล้ว แล้วก็มันจะมีจุด trigger point จุดที่ทำให้เขาตัดสินใจว่า เออ คือต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็เลยขอพรต่อ แล้วก็เลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยได้มาลงเอยด้วยกันนะครับ จริงๆ trailer มันก็ไม่ได้บอกทุกอย่างขนาดนั้น trailer มันดูเหมือนเป็นแบบหนังโรแมนติกนะ แต่จริงๆเรื่องเนี้ยมันเป็น เรียกว่าไงเนี่ย มันเป็นหนังแห่งการเล่าเรื่องอะนะครับ ผมว่า อืม คนที่จะชอบเรื่องนี้เนี่ย น่าจะเป็นคนที่กำลังหาอะไรดูง่ายๆนะครับ แล้วก็เพ้อฝันหน่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าคิดเยอะ อย่ามาตรรกะเยอะนะครับ คือมันจะตีความก็ได้นะ มัน มัน มันตีความได้ลึกซึ้งมากนะครับว่า อ่า ชีวิตมนุษย์คืออะไร แล้ว อ่า การเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย มันทำให้มนุษย์เปลี่ยนแปลงไปยังไง ความคิดของมนุษย์เป็นยังไง แล้วไอ้เนี่ย ไอ้เรื่องที่เรารู้กัน รู้ได้ยินมาตั้งแต่เด็กเนี่ยว่า เออ ขอพรสามข้อ อะไรเงี้ย ถ้ามันเกิดขึ้นกับเราจริงๆ เราจะขออะไร สิ่งที่มนุษย์ต้องการ desire ครับ คือแบบ แบบ deep down ไปที่สุด ความลึกลงไปที่สุด จริงๆ มนุษย์ต้องการอะไรมากที่สุด desire ของแต่ละคนมันต่างกัน บางคนอาจจะขอเรื่องที่ simple มาก บางคนอาจจะขออะไรที่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ หรือบางคนอาจจะขอแก้วแหวนเงินทองก็มีเหมือนกันนะครับ คือเรื่องนี้มันพอดูไปมันก็คิดไปคิดตามไปเรื่อยนะ เขา เขาแฝงไปถึงเรื่องของปรัชญาเรื่องของมนุษย์ใช่ไหมครับ ที่ผมพูดถึง พูดถึงไป เขาแฝงเรื่องของความรักความโรแมนติกอีกว่าความรักมันก็มีหลายรูปแบบ รักแบบว่าตอบไม่ต้องการอะไรตอบแทน หรือว่ารักแบบว่าต้องเสียสละชีวิตเพื่อให้ ให้คนที่รักมีความสุขนะครับ หรือว่ารักแบบกักขังอะไรเงี้ย ก็มีมัน มัน มันรักได้หลายแบบมากนะครับ แล้วก็ อ่า ช่วงหลังๆเนี่ย ช่วงที่นางเอกกับจินเริ่มมารักกันแล้วเนี่ย ก็จะมีความ มันจะก็จะตีความหมายได้อีกว่ารักก็บังคับกันไม่ได้นะครับ ความรักมันไม่ใช่สิ่งที่ทำดีแล้วได้สิ่งตอบแทนอะไรเงี้ยนะ อันนี้อย่างกับดู Club Friday <laughs> แต่คือเนี่ยผมดูจบ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบแปด นาทีนะครับ มันให้ผมตกตะกอนเยอะมากเลยนะ เอาจริงๆคือ คือทุกประโยคที่เขาคุยกันนะครับ มัน มันมีอะไรแอบแฝงไปหมดเลยนะครับ แล้วเบื้องหลังของหนังเรื่องนี้ หมายถึงไม่ใช่เบื้องหลังการถ่ายทำ หมายถึงว่า อ่า background ของหนังเรื่องนี้มันจะเป็น อ่า ออตโตมันนะครับ คือเรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นที่ตุรกีนะ เขาจะเล่าเป็นแบบสมัยก่อนนู้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นจักรวรรดิต่างๆนะครับ ผ่านยุคผ่านสมัยมา เราจะเห็นว่า อ่า สมัยก่อนนู่นเลยนะครับ ตั้งแต่แบบเขาสู้รบกันบนหลังม้าเป็นยังไงนะครับ มีสุลต่านอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น แล้วก็ยุคที่แบบไม่กี่ร้อยปีก่อนหน้านี้นะครับ ที่เริ่มมีวิทยาศาสตร์แล้ว มีแบบมีรถยนต์แล้ว มีการสิ่งประดิษฐ์ต่างๆอะไรเงี้ย เขาเราก็จะเห็นว่าบ้านเมืองบ้านช่องหรือว่าวัฒนธรรมของตุรกีนี่เป็นยังไง คนที่ชอบอะไรที่แบบว่าแบบ อืม ตะวันออกกลางหน่อยอะไรเงี้ย น่าจะอินนะครับ ง่ายๆเลย เรื่องนี้จริงๆคือเอาคน อ่า จริงๆ Idris Elba นี่ เขาก็แบบอังกฤษ อังกฤษนะ แล้วก็ Tilda Swinton ใช่ไหมครับ คือก็เป็นนักแสดงอังกฤษเหมือนกัน แต่ว่า อ่า พอมาอยู่ในเรื่องนี้มันก็ค่อนข้างจะกลมกลืนนะครับ คือ Idris Elba เนี่ย เขา เขาก็เป็นคนที่เขาก็โตมาที่ลอนดอนที่อังกฤษเหมือนกันนะครับ แต่พอมาในเรื่องนี้ทั้งสองคนเนี่ยเขาเริ่มต้นมาถึงเขาต้องใช้ภาษาแบบกรีกโบราณอะไรเงี้ยนะ หลังจากนั้นก็มี มีการแบบคุยกันเล่าเรื่องกันไป ค่อยๆเปลี่ยนสำเนียงเปลี่ยนอะไรกันไปเรื่อยนะครับ เป็นอะไรที่ฟังเพลินอ่ะ เอาง่ายๆมันเป็นหนัง หนังเล่าเรื่องที่ฟังเพลินนะครับ ผมไม่รู้จะแนะนำยังไงดี <laughs> คือจะบอกว่าแนะนำว่าโอ๊ยมันดีมากให้มาดู ก็เดี๋ยวจะหาว่าโกหกอีก มันจะมาน่าเบื่ออีก แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมบอกว่า เออ มันน่าเบื่อมาก หรือว่ามันไม่ดีเลยอย่างเงี้ย บางคนก็อาจจะชอบอีก เพราะนั้นคือต้องลองด้วยตัวเองนะครับ อ่า อันนี้ผมดูใน Prime Video นะครับ แล้วก็ต้องเช่าด้วย ผมเช่ามาประมาณ หกจุดเก้าเก้า เหรียญนะ ไม่แน่ใจว่าที่ไทยตอนนี้มีสตรีมมิ่งเจ้าไหนบ้างนะครับ ก็ลองเนี่ยก๊อปชื่อไปเลยนะครับ Three Thousand Years of Longing นะ ก๊อปชื่อไปใส่ใน Google แล้วก็พิมพ์ว่า Streaming นะครับ พิมพ์ว่าดูทางไหนอะไรเงี้ย มันก็จะขึ้นมาเองนะ ก็แนะนำนะครับ เอ่อ ใครฟังรีวิวจบแล้วนะ หรือว่าเราเคยดูเรื่องนี้มาแล้วนะครับ ลอง Comment มาคุยกันหน่อยนะว่าคุณไปดูมาแล้วเนี่ยคุณรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้นะครับ ว่าชอบไม่ชอบหรือว่าเข้าใจไม่เข้าใจนะครับ มีประเด็นไหนที่ผมพูดตกไปก็ลองพิมพ์มาคุยกันนะครับ มันมีเยอะนะ เพราะมันเล่าเรื่องมันหลายเรื่องหลายยุคหลายสมัยไปหยิบมาทีละเรื่องก็ไม่ได้เพราะเดี๋ยวจะสปอยเกินไปนะครับ ใครก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ สุดท้ายนี้นะ กด subscribe ให้หน่อยนะครับ แล้วก็กดไลค์คลิปเรานะครับ ให้เป็นกำลังใจนะ ผมขอสักแบบ ยี่สิบ ไลค์ก็ดีใจมากแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมีรีวิวหนังรีวิวซีรีส์ในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ